สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับมหาศึกล้างดวงดาวและวันนี้ผมจะมาอ่านในตอนที่สามและตอนที่สี่ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เก้ามิถุนายนเมืองเจียงหนานหอสอบหนึ่ง แกลก ทำไมมันยากขนาดนี้ฉันไม่เข้าใจโจทย์สักข้อเลย ผมเหลือสอบแค่วิชาคณิตเท่านั้นหลังจากยุคเนเวนาการทดสอบคณิตก็กลายเป็นเรื่องสำคัญ ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นวิชาที่ยากที่สุดแต่ยังไงผมก็ทำมันได้แน่ผมใช้เวลาเตรียมตัวมามากกว่าหนึ่งเดือนเลยนะผมต้องจัดการเวลาให้ดี โจทย์ข้อหลังมีคะแนนมากกว่าผมควรทำจากข้างหลังก่อน เออแม่จ๋า ผู้เข้าสอบคนนั้นโปรดระงับสติอารมณ์ของตัวเองด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นเราจำเป็นต้องเชิญคุณออกจากห้องสอบ โจทย์มันยากจนเขาต้องร้องไห้ออกมาเลยงั้นเหรอแต่ตรงนี้มันยากจริงๆนั่นแหละทำสองข้อนี้เสร็จแล้วปวดหัวไม่น้อยเลย แต่จะเสียเวลาไม่ได้ต้องรีบทำข้อต่อไป เออเริ่มปวดหัวอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่นะอาการปวดหัวของผมกำเริบตอนนี้อย่างนั้นเหรอ อ่ะอ่า สองร้อยสามสิบหก สองร้อยสี่สิบสอง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ตอนสอบทุกครั้งเลย ผู้เข้าสอบเกิดอะไรขึ้นตื่นเดี๋ยวนี้นะ มีคนเป็นลมเรียกรถพยาบาลเดี๋ยวนี้ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ลั่วเฟิงหมดสติ ใช่คงเป็นเพราะเขาเครียดมากจนหมดสติไป <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เวรกรรมตามสนองแกแล้วเพราะไอ้เวรนั่นที่ทำให้ฉันเกือบแย่ในตอนนั้นเป็นแบบนั้นก็สมควรแล้วละ ลั่วเฟิงนายเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรแล้วหมอตรวจร่างกายของฉันพวกเขาบอกว่าไม่พบความผิดปกติอะไรแต่บางทีฉันอาจสอบไม่ผ่าน ไม่ต้องเครียดหรอกเพื่อนข้อสอบที่เหลือยากบรรลัยเลย เออฉันคงยังพอมีหวังบ้างนะตอนนี้ก็วันที่สิบหกมิถุนาแล้ว การสอบครั้งนั้นผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วสินะ นายเห็นคะแนนของตัวเองแล้วหรือยังนายเห็นแล้วเหรอ ลั่วเฟิงห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เส้นแบ่งระดับชั้นห้าร้อยหกสิบเอ็ดคะแนนผมขาดอีกแค่สี่คะแนนเส้นแบ่งระดับชั้นคือเกณฑ์คะแนนที่ต้องผ่านเพื่อศึกษาต่อระดับสูงขึ้น ดูเหมือนโชคชะตาของผมคงไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนเตรียมทหาร พ่อครับผมกลับมาแล้ว ยังไม่นอนกันหรอครับ เอาเฟิงลูกไม่ต้องโทษตัวเองเรื่องการสอบหรอกนะ ถ้าจะโทษก็โทษอาการปวดหัวเถอะที่ดันมากำเริบตอนนั้น พ่อกับแม่รู้แล้วหรอครับ อืมอาฮาวาเปิดให้ดูในคอมน่ะ ถึงแม้ลูกจะไม่ผ่านเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเราก็หางานดีๆอย่างอื่นทำได้นะลูก พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ความจริงผมควรจะขอบคุณอาการปวดหัวครั้งนั้นด้วยซ้ำลูกหมายความว่าอะไรนะ ตอนเป็นเด็กทุกครั้งที่ผมปวดหัวแบบนี้สมรรถภาพทางร่างกายของผมจะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งครั้งนี้ก็เช่นกันพ่อครับแม่ครับ ผมอยากจะเข้าร่วมการคัดเลือกเป็นนักรบ นักรบเหรอ เอาเฟิง ลูกพูดจริงงั้นเหรอ ผลการทดสอบสมรรถภาพครั้งล่าสุด ผมใกล้ถึงมาตรฐานแล้ว และผมเชื่อว่าความสามารถของผมในตอนนี้ถึงแล้วแน่นอน ถ้าอย่างนั้นก็เจ๋งไปเลย ครอบครัวของเรากำลังจะมีนักรบแล้ว ตอนที่สี่ หนึ่งกรกฎาคม เมืองหยางโจว สำนักงานใหญ่ ห้องรับรอง เจ้าบ้า นายก็มาสอบคัดเลือกเหมือนกันเหรอ เฟิงเป็นคำพ้องเสียงจากคำว่าบ้าในภาษาจีน พี่หยางเองก็มาด้วยเหรอครับ <laughs> เดือนที่แล้วฉันมาแล้วก็จริง แต่ความเร็วของฉันขาดไปนิดหน่อยนะ ฉันเลยมาใหม่อีกครั้ง ใครบอกล่ะ เขามาตั้งหลายครั้งแล้ว แต่เขายังไม่ผ่านต่างหาก เฮ้ย นี่นายอยากมีเรื่องกับฉันงั้นเหรอ โปรดอยู่ในความสงบ ผู้เข้ารับการคัดเลือกเพื่อเป็นนักรบ ตามที่ฉันมาค่ะ ด่านแรกคือการทดสอบพลังหมัด โปรดใช้พลังทั้งหมดของคุณโฟกัสไปที่เป้าหมาย และชกติดต่อกันสามครั้ง เราจะนับคะแนนที่ดีที่สุดของคุณ ผมคนแรกครับ แปดร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม คุณตกรอบค่ะ คนต่อไป ลั่วเฟิง จะว่าสู้ๆนะ ครับพี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลกรัม ผ่านค่ะ สุดยอดเลย ฉันยังได้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัมเท่านั้น นายทำคะแนนได้มากกว่าฉันเสียอีก ถ้าฉันจำไม่ผิด ครั้งล่าสุดนายยังไม่ผ่านเกณฑ์เลยนะ นายกินอะไรลงไปเนี่ย น้องรัก เด็กคนนั้นอายุ สิบแปด งั้นเหรอ ด่านที่สอง คือการทดสอบความเร็ว โปรดวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดของคุณ บนเครื่องทดสอบ อุปกรณ์จะคำนวณความเร็วของคุณโดยอัตโนมัติ เกณฑ์คือ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาที ฟูเฉียดฉิว ผ่านจนได้ สุดยอดเลย ยินดีด้วยครับพี่หยาง คนต่อไป หลัวเฟิง ยี่สิบแปดจุดหก เมตรต่อวินาที เขาวิ่งได้เร็วกว่าเกณฑ์ซะอีก ฉันยังไม่ได้บอกนายนั้นหรอ เขาเป็นคนที่มีศักยภาพ ถึงแม้อายุจะยังน้อยก็ตาม ด่านที่สามคือการทดสอบปฏิกิริยาตอบสนอง ผู้เข้าทดสอบต้องหลบหลีกเลเซอร์ที่โจมตีคุณเป็นเวลาหนึ่งนาที หลบหลีกได้ ยี่สิบแปด ครั้งภายในหนึ่งนาทีไม่เลวเลย คุณผ่านการคัดเลือกเป็นนักรบ เก่งมากเด็กน้อย นายผ่านตั้งแต่รอบแรกเลย ในที่สุดฉันก็ผ่านเหมือนกัน ตอนนี้ก็เหลือแค่การทดสอบการต่อสู้อย่างเดียวในวันที่หนึ่งสิงหานี้ หลัวเฟิง อาจารย์ใหญ่อยากพบนาย หืม ทำไมเขาถึงอยากพบผมล่ะครับ ที่นี่คือ อาจารย์เจียงเหนียนเหรอ อีกท่านคือใครครับ หัวหน้าอาจารย์ใหญ่หวูตง เด็กน้อย เด็กหนุ่มอย่างนายสามารถผ่านการคัดเลือกได้โดยไม่ธรรมดาเลยนะ ฉันเชื่อว่าวันหนึ่งนายจะกลายเป็นที่ต้องการหลายสำนักแน่ๆ เขาเขาเขาคืออาจารย์ใหญ่ เหตุผลที่เราเรียกนายมาที่นี่ ถ้านายคิดอยากจะเข้าสำนัก ก็เข้าร่วมสำนักกับเราเถอะ สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และอีกอย่างต้องขอขอบคุณทางเพจผู้แปลเวลลี่พีด้วยนะครับ ที่แปลให้พวกเราได้อ่านกัน